สองพันยี่สิบห้า เปโรดัวและ สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้ว สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีความแข็งแกร่ง ทรงพลังและมาพร้อมดีไซน์ที่หรูหราโฉบเฉี่ยวนี่คือโอกาสที่คุณไม่ควรพลาดวันนี้เราขอนำเสนอภาพด้านหน้าของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า สีขาวที่จอดอยู่ในโชว์รูมหรูพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ของรถกระบะที่ทนทานและสมรรถนะยอดเยี่ยม แต่มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าที่ออกแบบใหม่ให้มีความดุดัน โดดเด่นกว่าเดิมไฟหน้าแบบเลดที่สว่างและให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น เสริมความล้ำสมัยให้กับตัวรถ กันชนหน้าถูกออกแบบให้มีความแข็งแกร่ง แต่ยังคงความสปอร์ตเพิ่มความดุดันด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ลงตัวกับสีขาวของตัวรถทำให้ดูพรีเมียมและมีระดับมากขึ้น การออกแบบในครั้งนี้ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้รถมีการขับขี่ที่มั่นคงและลดแรงต้านลม ภายในโชว์รูมสุดหรูที่จัดแสดง Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า สีขาวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้ากับภาพลักษณ์ของตัวรถที่มีความพรีเมียม ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟที่สะท้อนกับตัวถังสีขาว หรือการจัดวางรถให้โดดเด่นเป็นจุดศูนย์กลางของโชว์รูม ทุกองค์ประกอบช่วยทำให้ D-Max สองพันยี่สิบห้า ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ทำให้การขับขี่สะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือการขับขี่หรือฟีเจอร์อัจฉริยะต่างๆที่ถูกติดตั้งมาให้ครบครันทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ทุกการเดินทาง เครื่องยนต์ของ D-Max สองพันยี่สิบห้า ยังคงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบการสะเทือนถูกปรับปรุงให้รองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้นทำให้ทุกการเดินทางราบรื่นและสะดวกสบายมากขึ้น สำหรับใครที่กำลังสนใจ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบห้า สีขาวคันนี้การได้ชมภาพด้านหน้าของรถที่มาพร้อมกันชนดีไซน์ใหม่ในโชว์รูมหรู คงช่วยให้เห็นถึงความโดดเด่นของรถรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจน ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ทั้งทรงพลังและหรูหรา D-Max สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด